สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Intuition Eye Diary นะคะ ช่องที่เป็นการดูดวงด้วยการใช้ไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่นะคะ ซึ่งเป็นการดูแบบพลังงานรวม เพราะฉะนั้นนะคะ อาจจะตรงก็ได้ ไม่ตรงก็ได้ ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ก็ให้เลือกเล่นด้วยการใช้วิจารณญาณ แล้วก็เพื่อความบันเทิงก็พอนะคะ วันนี้มาถ่ายทำเปลี่ยนสถานที่นิดนึง อาจจะมีเสียงแทรกบ้างหรือเสียงพัดลมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะหายไปนานเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาในหัวข้อที่เร่งด่วนนิดนึง เพิ่งคิดสดๆเมื่อกี้เลย เป็นหัวข้อ คุณจะเจอกับอะไรในเดือนนี้ ซึ่งเล่นเมื่อไหร่ก็ได้นะ เป็นแบบ timeless เลย ก็คือถ้าเล่นเดือนพฤษภา ก็คือเจอในเดือนพฤษภานะคะ เล่นเดือนมิถุนาปีหน้าก็เป็นเดือนมิถุนาปีหน้า ก็คือนับไปหนึ่งเดือนนะคะ นับจากวันที่ นับจากวันที่เล่นเลย ก็เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนสามสิบวันอะไรประมาณนี้ง่ายๆเลยนะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมดสามกองนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ก็จะเป็น Little Prince นะคะ True Heart นะคะ กองที่สอง แล้วก็ Morgan Greer นะคะ ถ้าเกิดคิดไม่ออกชอบหลายกองอะไรเงี้ยก็หลับตาก่อนก็ได้ตั้งสมาธิแล้วลืมตาตื่นขึ้นมานะคะ กองไหนที่สะดุดตาที่สุดนะคะ ก็เลือกกองนั้นเลยนะคะ แนนทำ time stamp ไว้ให้ข้างล่างเหมือนเดิมก็เลือกได้แล้วนะคะ ก็กดไปที่ time stamp ด้านใต้คลิปที่ที่เลือกไว้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ โอเคสวัสดีค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับชาวกองแรกนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ อันนี้นะ สิ่งที่คุณจะเจอในภายในเดือนนี้นะคะ ใน สามสิบ วันนี้ สามสิบเอ็ด วันอะไรก็แล้วแต่นับต่อไป นับไปหนึ่งเดือนเลยค่ะ ไม่กำหนดเวลาในการเล่นนะคะ เล่นซ้ำก็ได้นะ ผ่านไปอีกสักเดือนหนึ่งมาเล่นซ้ำอะไรก็ได้ แต่กองไพ่จะให้เลือกน้อยหน่อย สำหรับชาวกองที่หนึ่งนะคะ เรามาดูลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณที่บ่งบอกความเป็นตัวคุณ จะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะ หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณจะเจอก็ได้ หมายถึงว่าอาจจะถ้าคุณเจอเป็นเรื่องความรักอาจจะเป็นราศีหรืออะไรของคนคนนั้นหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ เออ ดูไว้แล้วกันเผื่อเป็นการแนะแนวทางนะคะ เรามาดูกัน ลัคนาราศีนะคะ Sagittarius นะคะ ชาวราศีธนูนะ Mercury นะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ เอ้ย ขอโทษค่ะ วันพุธนะคะ หรือชาวราศีมิถุนกับราศีกันเนาะไม่ได้ดูนานก็จะลืมๆหน่อย <laughs> ว่าไหนเป็นราศีอะไร Capricorn นะคะ ชาวราศีมังกร จูปิเตอร์ค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสหรือราศีธนูนะคะ และใบสุดท้ายนะคะ Water นะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ พิจิกกันเอ่ออะไรนะ พิจิกกรกฎ แล้วก็มีนค่ะ <laughs> ขอโทษด้วย ก็ตื่นเต้นนิดนึง ไม่ได้ดูนานนะคะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องกับคุณหรือว่าสิ่งที่คุณจะเจอนะคะ ตัวบุคคลที่คุณจะเจอ ทีนี้เรามาดูกันอีกอันหนึ่งอันนี้แนะนำมาพิเศษเป็นตัวอักษรเนาะ ดูตัวอักษรที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณกันนะคะ หรือคนที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณในเดือนนี้ก็ได้ ถ้าเกิดคุณเจอเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตัวบุคคลนะคะ ตัวอักษรภาษาไทยนะ อาจจะเป็นชื่อนามสกุลหรือตัวอักษรในชื่อในนามสกุลอะไรของคุณก็ได้นะคะทอทหารนะคะ ตัวแรกไม่ใช่ตัว เอ็น นะคะ เป็นภาษาไทย ทอทหาร ออ่างนะคะ จอจานนะคะ เอาสักห้าตัวละกัน เท่ากับราศี คอควายนะคะ และใบสุดท้ายตัวสุดท้ายนะคะ ดอเด็กนะคะ ทอทหาร ออ่าง จอจาน คอควาย ดอเด็กค่ะ โอเค ทีนี้เรามาดูกัน ชาวไพ่สำรับแรกนะคะ หลังไพ่จะเป็นประมาณนี้เลย เรามาดูกันดีกว่าว่า ถ้านั่งนั่งอยู่ดูดูอยู่แล้วมันมีเสียงแบบกรีดกราดวิดวัดก็ไม่ต้องตกใจนะ เสียงไมค์หล่น คือแบบอุปกรณ์ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ ต้องเสียบเสียบไว้ โอเค เรามาดูกันว่าสิ่งที่คุณจะเจอนะคะ ชาวกองแรกนะคะ ในเดือนนี้ ในหนึ่งเดือนต่อจากนี้นะคะ ไม่เกินหนึ่งเดือนต่อจากนี้นะคะ คือละคืออะไรนะ ใช้วิจารณญาณนะคะ เหมือนเดิมนะ Page of Pentacles นะคะ เด็กเหรียญ Three of Swords นะคะ สามดาบ ไม่ต้องสับละ Queen of Cups นะคะ อ่ะ เอาแค่สามใบก่อนแล้วกัน สิ่งที่คุณจะเจอนะคะ งั้นขอเปิดขยายเพิ่มนิดนึง เพื่อความชัวร์ นี่ก่อน ขยายเพิ่มอีกสักสามใบนะคะ Death นะคะ อาจจะมีการจบแล้วเริ่มต้นใหม่ในบางสิ่งบางอย่าง Seven of Swords ในเรื่องที่คุณกังวลนะคะ แล้วก็อาจจะมีการติดต่อสื่อสารใดๆ อ่ะ โอเคนะ โอเคนะ รู้ละ สิ่งที่ชาวกองที่หนึ่งนะคะ อาจจะต้องเจอในช่วงเวลาหนึ่งเดือนนับจากวันนี้นะคะ ก็คือไม่เกินหนึ่งเดือนนะ นะคะ น่าจะเป็นในเรื่องของ ถ้าเกิดว่าในช่วงนี้มันมีเรื่องที่คุณค่อนข้างที่จะกังวลใจในเรื่องเกี่ยวกับ แนนขอเน้นไปที่การเงิน การเงิน ซึ่งไม่ใช่การ อาจจะไม่ใช่การเงินที่แบบว่ากระทบกับตัวคุณโดยตรงอย่างเดียว อาจจะเป็นการเงินที่ที่จะต้องมีการดีลกับคนอื่นด้วย เช่นในเรื่องของธุรกิจ แต่ไม่ใช่ธุรกิจใหญ่โตหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เป็นเรื่องของเหมือนอาจจะมีการหยิบยืมเงินใครมาหรือเปล่าก่อนหน้านี้ หรือมีการที่จะแบบคุยกับใครไว้จะไปลงทุนอะไรเล็กๆน้อยๆ หรือจะต้องให้ใครยืมเงิน หรือมีความให้การยื่นมือช่วยเหลือด้านด้านการเงินกับใคร ที่เป็นการเงินที่แบบไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ว่าหลักๆนั้นขอเพ่งไปที่คุณอาจจะมีแนวโน้มที่จะเริ่ม เริ่ม เขาเรียกว่าอะไร มีการพินิจพิเคราะห์ในเรื่องการเงินมากขึ้นใช้ไงเดียแบบเพ่งเล็งแบบไปเรื่องการจัดเก็บเงินในเรื่องแบบเงินอาจจะเริ่มฝืดเคือง <laughs> อะไรอย่างนี้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอะไรประมาณนี้ก็เริ่มที่อยากจะแบบเริ่มเก็บเงินเริ่มอยากจะเอาเงินที่มีไปลงทุนหรืออะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆนะคะถ้าคุณมีความกังวลใจในเรื่องนี้อยู่ในช่วงนี้นะคะอาจจะแบบใช้เงินมากไปหน่อยในช่วงก่อนหน้านี้ก็เลยคิดว่าเอ้ยเราต้องพอแล้วแต่ว่าเราจะทำยังไงดีให้มันเงินมันพอที่จะไปใช้จ่ายหนี้ที่เรามีอยู่หรืออะไรประมาณนี้ได้หมดนะคะใน หนึ่งเดือนนับจากนี้คุณมีแนวโน้มที่จะไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เรื่องที่คุณกังวลอยู่เรื่องเกี่ยวกับการเงินนะคะ คุณจะมีทางออก มันจะจบปัญหาเดิมๆได้นะคะ แล้วก็จะมีการเริ่มต้นใหม่ อาจจะเป็นการอ่ะถ้าเกิดคุณใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยไปหน่อย F ของเยอะไปหน่อยในช่วงที่ผ่านมาอย่างเงี้ย มันก็อาจจะมีการที่คุณมีทางออกในการที่อ่ะหนึ่งอาจจะใช้เงินน้อยลงนะคะ ก็คือเป็นการจบปัญหาเดิมนะคะ F F ของน้อยลงหรือไม่ F เลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีแนวทางลู่ทางในการที่อาจ มีเงินเข้ามาในการไปใช้จ่ายหนี้เดิมนะคะ แล้วก็หนี้ใหม่ก็ไม่เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆตามลำดับนะคะ เรื่องที่คุณเครียดหรือว่ากังวลอยู่หรือว่าแบบ เกี่ยวเขาเรียกว่าอะไร ส่งผลทางจิตใจกับคุณอะเออ เนาะ Queen of Cups อะเขาจะเป็นประมาณว่า มีผลในเรื่องอารมณ์อะเออ เหมือนแบบมีความเป็นแม่ คือมันมันจะมีความแบบอ่อนไหวอะเออ ถ้าเกิดเรื่องการเงินเนี่ยมันส่งผลให้กับคุณนะคะ ทำให้จิตใจคุณอ่อนไหว หรืออะไรมีความเครียด มีความกังวลนะคะ เออ ในหนึ่งเดือนนับจากนี้มันจะมีการจบและเริ่มต้นใหม่ ซึ่งเป็นการจบในทางที่ดีค่ะ ที่แนนบอกว่าทางที่ดีเพราะอะไร เพราะว่ามันมีของการเรื่องของ temperance ขึ้นมา temperance เนี่ยแนนมองว่ามันเป็นไพ่ที่ดีนะ ในความในการในความคิดของแนนนะคะ ในความรู้สึกของแนนแนนว่ามันเป็นไพ่ที่ดีมันเหมือนว่าเรา balance ได้เราหาทางออกได้อะเออแต่มันจะไม่ใช่แบบว่า รวดเร็วอะไรขนาดนั้นมันอาจจะค่อยเป็นค่อยไปอะค่ะอืมก็สรุปให้เลยละกันว่าสำหรับชาวกองแรกนะคะ สิ่งที่คุณจะเจอในหนึ่งเดือนนับจากนี้นะคะ มันน่าจะเป็นในเรื่องของการเงินที่มันคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น การเงินที่เคยฝืดเคืองมา อาจจะไม่ได้เป็นหนี้ก้อนใหญ่เลยขนาดนั้นนะคะ แต่มันรู้สึกว่าทำให้คุณใช้จ่ายเงินได้ไม่คล่องตัวมากขึ้นอะในช่วงที่ผ่านมานะคะ กระทบกระเทือนจิตใจคุณนิดหน่อยเหมือนกันนะคะ มันจะเกิดการจบและเริ่มต้นใหม่ในทางที่ดีขึ้น ก็คือคุณอาจจะอ่ะตัดสินใจ เอฟ ของได้น้อยลง แล้วก็หรืออะไรหรือแบบมีแนวทางมีเงินหมุนเข้ามาเหมือนเอาเงินไปลงทุน แล้วได้กำไรกลับมาเล็กๆน้อยๆมาช่วยใช้จ่ายได้อะไรประมาณนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเออในการ ในในสิ่งที่คุณจะเจอในหนึ่งเดือนนี้นะคะโอเคก็นั้นดูให้แค่นี้แล้วกันเนาะอยากดูสั้นๆพอดีแบตมันจะหมดนะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวการ์ดใบที่หนึ่งนะคะก็ขออวยพรให้ถ้าเกิดมันตรงจริงๆแล้วแบบคุณติดขัดในเรื่องการเงินจริงๆหรือมีแนวทางที่จะลงทุนอะไรจริงๆก็ก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จแล้วก็ขอให้การเงินมันไปได้ด้วยดีนะคะไม่ฝืดเคืองไม่ไม่ทำให้เราคิดมากกังวลเหมือนในที่ผ่านมานะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวการ์ดใบที่หนึ่งนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆนะคะครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็กดติดตามกด subscribe ไว้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะสำหรับชาวการ์ดสำหรับที่สองนะคะหมายเลขสองนะคะอันนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะเจอภายในหนึ่งเดือนนี้นับจากวันที่ดูนะคะไม่เกินหนึ่งเดือนนะคะคุณจะเจอกับอะไรนะคะเรามาดูลัคนาราศีของคุณกันก่อน นะคะ มา โอเคตกมาแล้วหนึ่งใบ ลัคนาราศีอาจจะมีเสียงแทรกเข้ามาหน่อยนะดูที่บ้านก็จะแบบคนอยู่เยอะหน่อย โอเคลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ Aquarius ค่ะชาวราศีกุมโอ๊ยทำไม Fire นะคะ ธนู สิงห์ แล้วก็ เมษค่ะ ไม่ได้ดูนานขอโทษด้วย แล้วก็เจมินายนะคะ เป็นชาวราศีมิถุนนะคะ Water นะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก และ Pisces นะคะ ชาวราศีมีนนะคะ ธาตุน้ำก็มาเยอะเนาะ มิถุน มิถุนธาตุลม ไม่ใช่ธาตุน้ำเนี่ย เป็นธาตุน้ำสองใบเลย กุม กุมก็มา เออ มาเกือบครบทุกราศีเลย เอ้ย ทุกธาตุเลยนะเนี่ย ประมาณนี้นะ อาจจะติดขัดนิดนึงนะคะ ไม่ได้ดูมาสี่เดือนละ ต่อไปตัวอักษรภาษาไทยที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ แนนทำเป็นภาษาไทยนะ หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่คุณจะเจอในเดือนนี้ก็ได้ คือถ้าเป็นในเรื่องของเราไม่รู้หรอกว่าจะว่าคุณจะได้เรื่องอะไรเนาะ ถ้าเป็นเรื่องความรักหรืออะไรอาจจะเป็น ตัวอักษรของคนที่คุณจะต้องเจอด้วยก็ได้นะคะ ห้าใบเหมือนกันเนาะ สอสารา อาจจะเป็นชื่อนามสกุล อะไรก็ได้ สอโซ่ โอ้ได้แต่ตัวแปลกๆนะ งองูนะคะ ต่อประตัก เอ้ย ยอหญิง โอ้ ได้แต่ตัวยากๆอ่ะ เนาะ ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ มาต่อกันที่ไพ่ทาโร่นะคะ เรามาดูกันว่าชาวการ์ดกองที่สองที่คุณเลือกไว้ คุณจะเจอกับอะไรภายในหนึ่งเดือนนี้นะคะ ต่อจากนับจากวันที่คุณดูนะ วิ sorry ตกมาแล้ว เอาไปเลยแล้วกัน สองใบ Seven of Cups นะคะ Princess of Swords นะคะ แล้วก็ The Tower นะคะ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ โอเคค่ะ ทีนี้ ขอขยายนิดนึงนะคะ มันน่าจะเป็นเรื่องกระทันหันหรืออะไรหรือเปล่านะ สิ่ง สิ่งที่คุณจะเจอเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้คาดคิดไว้หรือเปล่า แต่เดี๋ยวนั้นขอขยายดูหน่อยว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร Seven of Swords นะคะ เรื่องที่คุณกังวลด้วยแหละ อ่ะ บัง เห็นไหม โอเค จะได้เห็นชัดๆนะคะ เสียเวลานิดนึง ขอขยายอีกสองใบนะคะ Six of Swords แล้วก็ Seven of Cups ค่ะ คุณได้ Seven of Cups สองใบเลยนะ เนี่ย เห็นปะ ใบนี้กับใบนี้เป็น Seven of Cups นั่นแปลว่า ชาวกองนี้นะคะ จะถาม ถ้าถามว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรอะ แนน แนนบอกไม่ได้ชัดขนาดนั้น อาจจะเป็นด้วยพลังงานที่คนที่เลือกกองเนี้ยมีเยอะนะ อันดับแรก เพราะว่ามันไม่ได้มีชี้ชัดเลยว่าคุณจะเจอกับเรื่องอะไร แต่สิ่งที่คุณชาวกองนี้จะเจอนะคะ คือเรื่องที่คุณลังเล เรื่องที่มันอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไร มันเป็นเรื่องที่ อ่ะ ถ้าที่ผ่านมามันมีเรื่องบางเรื่องที่คุณลังเลว่าคุณจะตัดสินใจอะไรดี มีความคิดอยู่ในหัวเยอะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่สองทางนะคะ มาก มาก มากอ่ะ สาม สี่ ห้าทางขึ้นไปเผลอๆบางคนเป็นเจ็ดทางเลยก็มีที่แบบ อ่ะ สมมติเอาแนนสมมติง่ายๆ คุณอาจจะคิดลังเลที่ว่าแบบจะซื้อซื้อรถ คุณก็แบบลังเลว่าจะเอารุ่นไหนดี ยี่ห้อไหนดี คุณก็มี list มาเลย เจ็ด แปด เก้า สิบ รุ่นอะไรอย่างเงี้ย เป็นไปได้นะคะ ถ้าที่ผ่านมานะคะ คุณมีเรื่องในเรื่องนี้ที่แบบว่าตัดสินใจไม่ได้เลยว่าจะเลือกทางไหน จะเลือกช่องทางไหนแน่นเอาเป็นว่าสาม option ขึ้นไป สาม ตัวเลือกขึ้นไปนะ เออ อาจจะเป็นเรื่องความรักก็ได้ <laughs> มีตัวเลือกเยอะก็ได้ เรื่องอยากจะย้ายที่ทำงาน มี option เยอะก็ได้ เอ๊ะ จะไปอยู่ต่างจังหวัดดี อยู่ในกรุงเทพดี หรือไปที่เพื่อนชวนดี หรืออะไรเงี้ย ก็ได้นะคะ ได้หมดเลยนะคะ ซึ่งเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่คุณค่อนข้างที่จะ ให้ความสำคัญมาก คำว่าให้ความสำคัญหมายถึงในช่วงนี้ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย จนถึงตอนเนี้ย เป็นเรื่องที่คุณค่อนข้างจะกังวลกับมันด้วยค่ะ กังวลและให้ความสำคัญ เป็นเรื่องที่คุณค่อนข้างจะใส่ใจกับมันมาก แบบเหมือนน่าจะชี้เป็นชี้ตายกับตัวคุณได้เหมือนกันในเรื่องนี้นะคะ หมายถึงถ้าเป็นเรื่องการงานก็แบบจะย้ายไม่ย้ายดี ต้องรีบตัดสินใจ มีผลเหมือนกันหลายๆอย่าง แต่ดันมี option เยอะ มีตัวเลือกเยอะ ตัดสินใจไม่ได้สักที คือใช้เวลาในการตัดสินใจมานานแล้วนะคะ สักพักใหญ่เลยด้วย เนี่ย หรืออาจจะคิดว่าจะออกจากงานดีหรือไม่ออกดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ ได้หมดนะคะ เรื่องตัดสินใจชัดเจนมาก เพราะว่า ซอสอะไพ่ดาบอะมันเป็นไพ่เกี่ยวกับการตัดสินใจก็ได้ การสื่อสารก็ได้นะคะ แต่อันนี้แนนมองไปที่การตัดสินใจนะคะ ที่คุณจะต้องมีการตัดสินใจ แล้วก็ ในอนาคตอะค่ะ ในหนึ่งเดือนนับจากเนี้ย ไม่เกินหนึ่งเดือน คุณจะต้องได้เลือกนะ มันจะมีการตัดสินใจเลย คุณจะต้องได้เลือกแน่ๆนะคะ แล้วก็เป็นการเลือกที่กระทันหันด้วย คือโอเคอะคุณอาจจะคิดไว้ว่าฉันจะซื้อรถ แต่ฉันไม่รู้จะซื้อรุ่นไหนอะไรยังไงดี ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวอีกสัก สามสี่ เดือนค่อยซื้อ แต่สุดท้ายอะมันจะมีเรื่องมาให้ตัดสินใจที่แบบให้คุณต้องซื้อเลย ในเดือนนี้อย่างเงี้ยก็เป็นไปได้หรือจากที่คุณคิดว่าเอองั้นอยู่ต่อไปอีกที่ทำงานสักสะสองอีกสักสิ้นปีค่อยย้ายแล้วกันจะได้เอาโบนัสก่อน อาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในการที่ย้ายไปที่ใหม่เลยก็มีนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ The Tower ขึ้นมา มันเป็นเรื่องที่กระทันหัน นะคะ ก็ประมาณนี้แหละงั้นสรุปให้สำหรับชาวการ์ดใบที่สองกล่องที่สองกองที่สองนะคะ เรื่องที่คุณเป็นกังวลมาในช่วงเวลาที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะคะ ที่คุณตัดสินใจไม่ได้สักทีว่าจะเลือกทางไหน ที่เป็นมี option มากกว่าสามทางขึ้นไปนะคะ นะคะ คุณใช้เวลานานเหมือนกันนะ ในการที่คิดเรื่องนี้ไว้ในใจมา แล้วก็มีการแบบเปรียบเทียบ มีการ มันไม่เชิงเปรียบเทียบหรอก มีการแบบลังเล มีการส่องอยู่ว่า เอาทางนี้ดีทางไหนดี อะไรดีนะคะ อนาคตคุณจะภายในหนึ่งเดือนนับจากนี้นะคะ คุณจะเลือกได้ นะคะ คุณจะเลือกได้ แล้วก็จะต้องเลือกด้วยอย่างกระทันหันเลยนะคะ ก็ลองคิดดีๆแล้วกันนะคะ ชั่งใจตัดสินใจให้ดีแล้วกัน เพราะว่ามันน่าจะมีความสำคัญกับตัวคุณนั้นข้างมากเลย ดูจากหน้าไพ่นะคะ ก็ขออวยพรให้คุณเลือกในทางที่ดีที่สุด แล้วก็เป็นผลดีที่สุดกับตัวคุณแล้วกันนะคะ สำหรับชาวกองที่สองนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้สำหรับการรับชมนะคะ ในครั้งหน้าจะเป็นคลิปเรื่องอะไรก็กด subscribe กดติดตามไว้นะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับชาวการ์ด number three นะคะ three กองที่สามนะคะ อันนี้เลยนะคะ เรามาดูกันว่าอันนี้ใส่ใส่หูฟังถ้ามันโผล่มาก็ช่างมันเนาะ พอดีดูนอกสถานที่นะคะ นั่งบนพื้น โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่าลัคนาราศีของชาวการ์ดเบอร์สามนะคะ เป็นลัคนาราศีอะไร อาจจะเป็น ลัคนาราศีของคุณหรือคนที่คุณจะเกี่ยวข้องด้วยในสิ่งที่คุณจะต้องเจอภายในเดือนนี้ก็ได้นะ เออ อาจจะแบบถ้าคุณต้อง เป็นเรื่องที่เจอแบบที่แบบว่าพบปะกับผู้คนอันเนี้ย ก็ก็อาจจะเป็นลัคนาราศีของเขาก็ได้นะ เรามาดูกันนะคะ ลีโอนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ลัคนาราศีสิงห์ เนปจูนนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ สเกเทเรียสนะคะ ชาวธนูนะคะ ธาตุไฟนะคะ โอเค สองใบอะ Moon นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ หรือราศีกรกฎนะคะ แล้วก็ Mercury นะคะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ หรือราศีกันย์กับราศีมิถุนนะคะ โอเค เดี๋ยวตรวจสอบก่อนว่าถูกไหม ไม่ได้ดูนานแล้วแบบกลัวบอกผิด โอเค ใช่ค่ะ ประมาณนี้นะ สำหรับชาวการ์ดใบที่สามนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอักษรที่เกี่ยวข้องกับคุณกันดีกว่านะคะ เป็นตัวอักษรภาษาไทยนะ อาจจะเกี่ยวข้องกับคุณหรือคนที่คุณจะต้องไปดิวด้วยก็ได้นะคะ ถ้าคุณต้องเจอกับเรื่องคนนะคะ เป็นภาษาไทย โอเค งั้นเปิดห้าใบเท่าเท่าตัวการ์ดราศีแล้วกันเนาะ พอสำเภานะคะ ถอฐาน ผอพึ่ง อาจจะเป็นชื่อนามสกุลของคุณหรือของคนที่คุณจะเกี่ยวข้องนะคะ ฮอนกฮูกแล้วก็วอแหวนนะ ตามนี้เลยนะคะ ไปเร็วหน่อยนะ พอดีแบตมันจะหมด โอเค ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ที่ไพ่ทาโร่ที่คุณเลือกไว้นะคะ ชาวการ์ดเบอร์ที่สาม ปึ๊บ เรามาดูกันดีกว่าว่าชาวการ์ดกองสามนะคะ คุณจะเจอกับอะไรในหนึ่งเดือนนับจากวันนี้นะคะ ดูเมื่อไหร่ก็ได้นะ นับไปหนึ่งเดือน ไม่เกินหนึ่งเดือนนะคะ สิ่งที่คุณจะเจอ อืม lovers นะคะ ขอดูอีกสองใบซิว่ามันใช่เรื่องที่คิดไว้ไหม lovers นี่มันก็มาชัดนะ อืม two of coins นะคะ สองเหรียญนะ แล้วก็ seven of swords เฮ้ย แปลกมากเลยอะ seven of swords นี่มาสามกองเลยนะ หมายถึงว่าสองกองแรกก็มี seven of swords อืม แสดงว่าคนคุณที่มาดูไพ่ในวันนี้ทั้งสามกองอะไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรอะแปลว่าคุณค่อนข้างจะมีความกังวลในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่แน่ๆเลยอะคุณถึงต้องมามาเล่นมาดูอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม งั้นว่าใช่อะไม่งั้น Seven of Swords Seven of Swords เขาเป็นไพ่เกี่ยวกับความกังวลนะคะ มันไม่เชิงไม่ใช่ Nine of Swords นะ Nine of Swords มันคือคิดมากถูกไหมแต่ Seven of Swords เป็นเรื่องที่แบบกังวลอะเหมือนแบบรบกวนจิตใจแต่ไม่ถึงขั้นกับว่า กินไม่ได้นอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยนะเออเป็นเรื่องที่กังวลใจอะไรอย่างเงี้ยมันแปลได้หลายอย่างนะคะ อันนี้แล้วแต่เลยว่าหมอดูท่านไหนเขาจะแปลออกมาแบบชี้ไปทางไหนนะคะแนนขอดูไพ่ขยายอีกสามใบนะ Five of Swords นะคะห้าดาบนะ Four of Cups นะคะ สี่ถ้วยนะคะ แล้วก็ Nine of Cups นะคะ ชัดมากๆเลยค่ะ ชาวการ์ดใบที่สามกองสามนะคะ เรื่องความรักแน่นอน แน่นอนเลย ที่ที่มั่นใจว่าเป็นเรื่องความรักเนี่ย เพราะว่ามันมี Lovers ขึ้นมา ตอนแรกที่ยังไม่ไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยเปิดดูก่อน แล้วยิ่งมีสองใบนี้มาขยายอะค่ะ ไพ่ Cups คือใบไพ่ Cups สามใบมายังไง แนนว่าเรื่องความรักแน่นอนนะคะ เป็นเรื่องความรักที่ อ่ะ เอาเป็นว่าแนนเท้าความก่อน ถ้าในอดีตจนถึงตอนนี้ที่ผ่านมา คุณรู้สึกว่าความรักมันค่อนข้างติดติดขัดขัด นะคะ ไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือเป็นคนคุยหรืออะไรก็ตามนะ เออ พลังงานของการ์ดของกองเนี้ย น่าจะไม่ได้เป็นคนโสดนะคะ อืม ไม่ไม่ได้โสดสนิทอะอะ อาจจะโสดแต่ว่ามีคนคุยหรือโสดที่มีคนที่สนใจอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าโสดสนิทอะ คุณน่าจะเลือกผิดกอง เพราะว่าแนนเปิดพลังงานเขาเรียกว่าอะไร ในอดีตที่ผ่านมาด้วยอะ สถานการณ์ของคุณด้วยอะ อันนี้มันเป็นสถานการณ์ของคนมีคู่ คนมีแฟน คนมีคนคุย คนที่ไม่ได้โสดสนิท โสดแต่ไม่สนิท อย่างเงี้ยเนาะ ถ้าในช่วงที่ผ่านมานะคะ มันมีเรื่องของ ในความรักที่เป็นแบบว่าต้องเลือก รักต้องเลือก รักที่จะบอกว่าหลบซ่อนไหม มันก็แล้วแต่บริบทเนาะ เพราะว่าคนมาดูเยอะ เป็นรักที่แบบว่าไม่ได้มีแค่สองคนอะมันต้องมีมากกว่ามากกว่าสองคนขึ้นไป เป็นรักที่ หรือถ้าไม่ใช่อย่างนั้น อาจจะเป็นคนที่มีคู่หรือคนที่มีคนคุย แล้วก็เป็นรักที่แบบต้องชั่งใจว่าจะอยู่ต่อหรือไปดีนะคะ เพราะมันมีสองเหรียญขึ้นมา มันคือการ balance มันเหมือนเป็นเรื่องที่คุณจะต้องแบบ เอายังไงดี มัน มันไม่เชิงแบบว่าจะต้องตัดสินใจหรืออะไรเงี้ยนะ แต่มันเหมือนต้อง อ่ะ ฉันต้อง balance สถานการณ์เนี้ยไปเรื่อยๆก่อน ความรักที่มีอยู่เนี่ย อ่ะ สมมติมีคนคุย คุณก็อาจจะต้อง balance ไปก่อน อ่ะ คุยไปเรื่อยๆก่อน จะเลิกคุยดีไหม อ่ะ ไม่เป็นไร balance ไปก่อนอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยนึกออกไหม มันจะไม่ใช่สองดาบไง ถ้าสองดาบมันเป็นการต้องเลือก แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่เชิงเลือก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่เป็นการที่คุณเลือกที่จะ balance เขาไว้ในชีวิต balance คนคุยไว้ในชีวิต balance แฟนคนนี้ไว้ในชีวิต ประมาณเนี้ย นึกออกไหม แต่การ balance ของคุณในตอนเนี้ยมันก็ค่อนข้างมีความกังวล เพราะว่านั้นถึงได้เพ่งไปที่ว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคนไง มันอาจจะมีเรื่องอื่นเข้ามา อาจจะไม่ใช่เป็นคนมือที่สามอย่างเดียวนะ อาจจะเป็นเรื่องแบบ เป็นความกังวลที่แบบว่า ครอบครัว ครอบครัวเรา ครอบครัวเขาที่เข้ากันกับแฟนเราไม่ได้ หรือเข้ากันกับคนคุยไม่ได้ หรือเพื่อน หรืออะไรเงี้ย มันเลยทำให้เกิดมีความกังวลมาในช่วงที่ผ่านมานะ เกี่ยวกับความรัก นะคะ แต่ว่าคุณก็ยังจะต้องประคับประคองมันไปเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงปัจจุบันนี้นะคะ แล้วคุณก็ค่อนข้างเนี่ยที่แนนบอกว่ามันมีการต้องเลือกขึ้นมานิดนึงอะ เพราะมันมีสีถ้วย สีถ้วยมันคือเป็นการที่แบบ เอาไว้ก่อนดีกว่า เหมือนแบบว่ายังไม่ได้เลือกที่จะขัดทิ้ง แต่ว่าก็ ก็เหมือนแบบมีไว้ก่อนอะไรประมาณนี้นึกออกไหม เออ มันเป็นเรื่องประมาณนี้ ซึ่งในอนาคตนะคะ ในหนึ่งเดือนนับจากนี้ ไม่เกินหนึ่งเดือนเนี่ย สิ่งที่คุณจะต้องเจอก็เป็นในเรื่องของความรักเนี่ย มันน่าจะมีการ แนนว่ามันก็คงประคองไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆอ่ะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากแต่อยากจะให้คุณระวังในเรื่องของอีโก้ของตัวเองนิดนึงอันเนี้ยไพ่คือขึ้นมาเตือนอีโก้สองใบเลยค่ะสำหรับแนนสองใบนี้คือไพ่ของอีโก้นะคะ Five of Swords ห้าดาบห้าดาบเขาจะเป็นกองนี้นานหน่อยนะเลยหกนาทีละ ห้าดาบนะคะเขาจะเป็นแนวๆแบบว่า มีดาบมีเขาเรียกว่าอะไรอะสู้อยู่คนเดียวอะก็คือเป็นเรื่องของอีโก้นั่นแหละเหมือนแบบฉันทำได้คนเดียวฉันไหว เก้าถ้วยก็เป็นเรื่องของความที่แบบคุณมีถ้วยเก้าใบแล้วคุณรู้สึกภูมิใจแบบฉันมีอีโก้อะฉันแบบว่าโอ๊ยฉันเยอะอะฉันมีไอ้มีถ้วยตั้งเก้าใบเนี่ยคนอื่นมีแค่ใบสองใบเองอะไรประมาณนี้มันก็เลยเป็นไพ่ของอีโก้ขึ้นมาแล้วประกอบกับใบนี้เป็นไพ่ของการไม่เลือก ไม่เลือกแต่ไม่คัดทิ้งนึกออกไหมเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่คุณจะต้องเจอในเดือนนี้อยากให้คุณระวังนิดนึงลดในเรื่องของอีโก้กับความแบบ ไม่แสดงความชัดเจนของคุณอะเออลงนิดนึงเออกว่าจะหาคำพูดได้ คุณอาจจะอยาก balance เขาไว้ในชีวิตแต่ว่าเขาอาจจะมองในอีกมุมว่าเฮ้ยเขามาเป็นตัวเลือกที่คุณมีตัวเลือกอื่นด้วยหรือเปล่า ไม่ว่าจะมีคู่หรือไม่มีคู่นะคะเอออันเนี้ยมันอาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอะคิดแบบนั้นแล้วมันอาจจะกลายเป็นว่าทำให้เกิดการเข้าใจผิดกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นน่ะอยากให้คุณลดความอีโก้ของคุณลงนิดนึงแล้วก็มีอะไรให้คุยกัน ให้คุยกันไปจะตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรก็แล้วแต่คู่นะแล้วแต่คนที่คุณคุยด้วยดิวด้วยนะคะว่าว่าจะต้องคุยด้วยวิธีไหนที่มันจะให้ผลออกมา soft ที่สุดอืมนั่นแหละสิ่งที่ไพ่ออกมาเตือนก็ประมาณนี้นะคะสำหรับกองนี้เป็นกองเดียวเลยนะที่ไพ่ออกมาเตือน นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับการที่ไพ่เตือนว่าแบบอาจจะด้วยความที่คุณอารมณ์ที่แบบยังไม่อยากเลือกทางใดทางหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ตัดเขาทิ้งยังประคองเขาไว้ในชีวิตมันก็อาจจะทำให้คนที่อยู่ในสถานการณ์นั้นนะคะที่อีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ใช่คุณนะเขารู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะเขาก็มองว่าเอ้ยเขาเป็นตัวเลือกหรอหรืออะไรประมาณนี้หรือแบบคุณมีคนอื่นหรือเปล่าเอออะไรประมาณนี้ก็ให้ลดในเรื่องนี้ลงนิดนึงนะคะสิ่งที่คุณจะต้องเจออาจจะมีการ เอ่อต้องคุยกันต้องเปิดอกคุยกันเปิดใจคุยกันค่ะที่สิ่งที่คุณจะเจอในในเดือนนี้ในหนึ่งเดือนนี้นะคะก็ประมาณนี้นะสำหรับชาวการ์ดกองที่สามนะคะนั่นก็ขออวยพรให้คุณนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรประสบความสำเร็จในเรื่องความรักละกันก็ก็ประมาณนี้แหละนะแล้วก็กด subscribe กดติดตามไว้นะคะคราวหน้าจะมาในเรื่องของอะไรนะคะมันจะได้แจ้งเตือนนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะบ๊ายบาย